ไหนเรียกชื่อพ่อเขาสิตาอ้วน พี่ๆได้ยินเสียงไหมคะ ตาอ้วนเรียกชื่อพ่อเขาค่ะเรียกชื่อพ่อแสนสุขค่ะ
โอเคเยอะเยอะ
อู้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 มาแล้วมาแล้ว โอ้โห
เยอะกินเยอะโอเคมาละมากินมามาเยอะเยอะมามามา
อู้ อู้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 หาพ่อจ๋าแล้วหาพ่อจ๋าแล้วรักรักรักรู้แล้วทีนี้ตาอ้วนรู้เคล็ดลับแล้ว รู้เคล็ดลับแล้วค่ะ การที่ทำยังไงถ้าลูกจะหนีเราจะเรียกเขากลับมายังไงเราต้องเรียกชื่อพ่อเขาค่ะ
โอเค
เอาละค่ะวิ่งหนีพ่อ ล่อจับกันในป่าค่ะพี่ๆดูนะคะ พ่อจ๋าจะง้อตาแป๋วสำเร็จไหม <laughs> วันนี้ พาเขามาอาบน้ำคนเดียวค่ะพี่ๆเอาคิดถึงพ่อจ๋าอยาก อู้กรีดกรีดแล้วค่ะ โอ้อยากให้พ่อจ๋ามาด้วยเหรอ แม่ก็อยากให้น้องนางเขาพึ่งพาตัวเองนะคะให้เขา อยู่ได้ด้วยตัวเองเวลาไม่มีพ่อจ๋านะคะ <laughs> หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว <laughs> แต่ผูกเขายาวค่ะพี่ๆให้เขาวิ่งเล่นอะไรได้ อย่างสบายใจเลย
ก่อนก็จะได้ลูกหนึ่งนะครับ
จ้าจ้าจ้าเยอะ
จัดการเร็วๆเลยทั้งทีมป
เด็กงอนค่ะอยากอยู่กับพ่อ
ต้องครบทั้ง4คนนะครับถึงจะได้ก่อน
ลงน้ำปะลงน้ำปะ <laughs> สุดท้าย งอนกันแต่ยังมีเยื่อใยค่ะ <laughs> เขายังงงๆอยู่นะคะว่าพ่อเขาไปไหนนะคะ เพราะว่ามาเล่นน้ำก็จะมีพ่อมาด้วยค่ะแต่ว่า วันนี้เนี่ยพ่อจ๋าไม่ได้มาด้วยนะคะ หนีไปแล้วค่ะ <laughs> วิ่งไปแล้ว ลองเรียกชื่อพ่อแสนสิบางทีเขากลับไปนะ ดูค่ะโมโหโมโหโอ้โมโห โมโหโมโห <laughs> ค่ะเขามาวิ่งเล่นมาเล่นดินมาหาธรรมชาติอย่างนี้ก็ได้ผ่อนคลายเยอะเลยค่ะพี่ๆ <laughs> โอ้นอนเลยนอนเลยนอนเลย โอ้ยดูค่ะพี่ๆดูเอาเถิดค่ะ <laughs> ฟรีสไตล์ผ่อนคลายด้วยกันค่ะ เย็นนะคะดินตรงนี้เย็นค่ะพี่ๆ เขาสบายตัวสบายใจเลยแล้วก็บวกกับเราก็ผูกโซ่เขายาวมากนะคะให้เขาเล่นอย่างสบายใจเลยค่ะ ดูค่ะ โอ้พ่อไปโอเลยพ่อไปโอเลยเขางอนนะ เขางอนแล้วนะ งอนพุงป่องเลยนะ <laughs> โอ้โอ้โอ้ย <laughs> เขางอนพุงป่องแล้วนะนั่น งอนแรงงอนแรง <laughs> เดี๋ยวค่ะ <laughs> จะลงเล่นน้ำด้วยกันอีกไหมหรือว่าพอแล้ว <laughs> พอแล้วเหรอคะลูกนาง งอนงอน <laughs> นี่ตรงนี้จะไม่อยู่ใกล้เขานะคะจะซูมภาพเอาค่ะพี่ๆ <laughs> นี่เราอยากให้เขาคุ้นชินกับเราด้วยนะคะ คุ้นชินกับควานด้วยเพราะว่าลูกนางเขาต้องโตขึ้นทุกวันนะคะพี่ๆในอนาคตเขาก็ แบบคือเขาก็ต้องโตอะค่ะเขาต้องโตนะคะ
เย
เขาก็จะไม่ได้อยู่กับพ่อจ๋าแบบ
้
ตลอดชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเขาก็ต้องแบบมีแฟนมีอะไรไปในอนาคตเนาะ แต่อยากให้เขาคุ้นชินกับควานด้วยนะคะ
เยอะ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 จ้าจ้า
<laughs>
มามามา
อ้วนตุ้มปุ๊กเลย ตุ้มปุ๊กของแม่นิก ไหนเรียกชื่อพ่อเขาสิตาอ้วน
โอเค
พี่ๆได้ยินเสียงไหมคะ ตาอ้วนเรียกชื่อพ่อเขาค่ะเรียกชื่อพ่อแสนสุขค่ะ
โอเคเยอะเยอะ
อู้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 มาแล้วมาแล้ว
เยอะเยอะ
โอ้โห
เยอะกินเยอะโอเคมาละมากินมามาเยอะเยอะมามามา
อุ้ย อุ้ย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 โอ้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 หาพ่อจ๋าแล้วหาพ่อจ๋าแล้วรักรักรักรู้แล้วทีนี้ตาอ้วนรู้เคล็ดลับแล้ว
มามามา
รู้เคล็ดลับแล้วค่ะ การที่ทำยังไงถ้าลูกจะหนีเราจะเรียกเขากลับมายังไงเราต้องเรียกชื่อพ่อเขาค่ะ
โอเค เยอะกินเยอะกินโอเค มามาละมามาเยอะเยอะเยอะมากินมา
ดูค่ะดูนะคะว่าจะทำยังไง
มากินมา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 เยอะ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 
ดูนะคะ
โอเค โอเคครับเลยครับก่อน
เอียงหูฟังแล้วค่ะ อุ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ยอุ้ยหูพึ่งเลยหูพึ่งเลยอุ้ยอุ้ย
โอเคเยอะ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 จ้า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 
เอาไปให้เขาไปงอเขา
มากินมามาปลุกมามาเยอะเยอะเยอะจ้า
ดูค่ะพี่ๆดูค่ะ
มาละ
งอนงอน ไม่ใช่พ่อหนู <laughs> โอ้ ทีนี้รู้จักลูกขึ้นอีกขั้นหนึ่งแล้วค่ะว่า เขาจำได้ว่าเราเรียกพ่อแสนสุขว่าอะไร แล้วเวลาเขาไม่ได้อยู่กับพ่อเขาจะไม่หนีเราต้องเรียกชื่อพ่อแสนสุขไว้นะคะ พ่อแสนสุขเนี่ยภาษาสวยเนี่ยเราจะเรียกพ่อแสนสุขว่ากีดนะคะจะแปลว่าลูกชายคนเล็กลูกชายตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาจำนะคะไม่คิดว่าเขาจะจำเนี่ยนะคะพี่ๆโอ้ ดูค่ะ ยิ่งเรียกเขาก็ยิ่งร้องนะคะ นี่คือความรักความผูกพันเขาฟังเขารู้ทุกวันนะคะโอ้โหไม่คิดว่าจะรู้เลย นี่น้องนี้เพิ่งรู้พร้อมพี่ๆเหมือนกันนะคะ เนี่ย เรียกชื่อเขาเขาไม่หันนะคะ ต้องเรียกชื่อพ่อ
ป้าเรากลับบ้าน
พี่ๆดูความรักสิคะเขามีให้กันมากขนาดไหน โอ้โหนี่แค่ชื่อนะคะ นี่แค่ชื่อ
เยอะกินเยอะกินจ้ะมามามาละมา
เดี๋ยว
มาละมาเยอะเยอะเยอะกินเยอะเยอะใจดุงเยอะ ยากินจ้ะมามามาอุ้ย
<laughs>
อุ้ยอุ้ย
นี่ตาอ้วนเรียกรอกลับบ้านค่ะ เพราะว่าเขารู้ว่าถ้าเรียกพ่อกลับบ้านเขาต้องได้กลับบ้านด้วยดูค่ะ เดินเข้ามา แต่ก็ยังงอนอยู่นะคะ ยังงอนอยู่ โอ้ โอ้ยเนาะลูกหล่ะ นี่ก็คือเราก็ได้เรียนรู้เขาอีกขั้นหนึ่งนะคะ พี่ๆเขาก็เรียนรู้เราเราก็เรียนรู้เขานะคะ ไป เตรียมตัวกลับบ้านไปหาตัวจริงเสียงจริงได้ละ อีกทีหนึ่งสิตาอ้วนทดสอบความมั่นใจหน่อยสิ อีกทีหนึ่งหน่อยสิ
โอเค ได้ปะโอเค
โอ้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 100%แล้วค่ะ โอเคโอเค100% 100%รักพ่อจ๋ามาก แค่ได้ยินเรียกชื่อพ่อจ๋าก็ร้องแล้วค่ะพี่ๆแต่ชื่อเขาเนี่ยไม่เท่าไหร่นะคะ <laughs> น้องนางน้องนางไม่หือไม่อือค่ะ ไม่รู้เรื่อง ถ้าเรียกชื่อพ่อเขาเนี่ยโอ้โห รู้เรื่องเลยนะคะ รู้เรื่องเลย ก็ คือมันเป็นความรักที่มันมากจริงๆอะค่ะ พี่ๆคนเราอะ <laughs> หนูไม่คิดว่าจะจำขนาดนี้ค่ะ พี่ๆค่ะ ไม่คิดว่าเขาจะ คือตาอ้วนเนี่ยเขาจะเรียกชื่อพ่อแสนสุขเขาจะไม่เรียกแสนสุขไงคะ เขาจะเรียกกรีดอย่างเงี้ยค่ะเรียกภาษาไทยเอ้ยเรียกภาษาสวย แต่น้องนิกเนี่ยน้องนิกจะเรียกพ่อจ๋านะคะ แล้วคือเสียงลุงอ้วนเนี่ยเสียงทั้งพ่อทั้งครูของเขาเขาจำนะคะพี่ๆจำ โอ้โหเนี่ยนี่ไม่ได้พาพ่อแสนออกมานี่รู้เลยว่า เขาติดพ่อเขามากเขารักพ่อเขามากเราเรียกชื่อพ่อเขาให้มาเขาก็เดินมาทั้งที่เราไม่ได้เรียกชื่อเขาเพราะว่า นะคะเพราะว่า เวลาเราเรียกพ่อแสนสุขมานะคะเขาก็จะเดินมาตามเขาจะรู้ว่าพ่อเขาจะมาอย่างเงี้ยค่ะ คือรู้ยังไงจะต้องเจอพ่อต้องหาพ่ออย่างเงี้ยค่ะพี่ๆโอ๊ย ตื้นตันใจมาก <laughs> โอ้โอ้ติดมากเลย นี่พาลูกกลับบ้านแล้วค่ะ ไม่ได้วิ่งกีฬาสีกับพี่ๆแล้วค่ะคิดถึงพ่อแรงมากเลย <laughs> โอ้ยนะ ไปแล้วค่ะ พอกลับมาถึงบ้านก็ นะคะพี่ๆ <laughs> รักๆพ่อจ๋าค่ะ ด้วย ความที่เขารักพ่อแสนสุขมากนะคะ คือเวลาเขาไม่ได้อยู่กับพ่อเนี่ยเขาจะนึกถึงแต่พ่อมาตลอดนะคะแล้วเวลาเราเรียกชื่อพ่อเขาเขาก็จะรู้ว่าเฮ้ยพ่ออยู่ใกล้เขานี่นาเขาร้องหาพ่อเพื่อที่พ่อเนี่ยจะมาหาเขาในเร็วที่สุดพ่อเนี่ยจะมาตามหาเขามาอยู่กับเขาทำให้เขาปลอดภัยแบบเร็วที่สุดณตอนเวลาที่เขาไม่เห็นพ่อนะคะพี่ๆ ก็ถือว่าเป็นอีก มุมหนึ่งที่เราได้รู้ได้เห็นจากลูกว่า พัฒนาการของเขาเป็นอย่างนี้นะเขาติดพ่อเขาแบบนี้นะวันใดวันหนึ่งหากถ้าเขาหลุดไปเราตามหาเขาได้ด้วยเสียงที่เรียกชื่อพ่อเขาอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆก็เป็นอีกหนึ่งแบบทริคดีๆของน้องตาแป๋วนะคะ แล้วเขาก็รักพ่อเขามากจริงๆนะคะพี่ๆเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยโห หมุนโชว์ด้วยน่ารักด้วยน่ารักน่ารักทำยังไงคะลืมยัง น่ารักทำไง น่ารักก่อนน่ารัก โอ้เขาเห็นพ่อเขามาโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ